สวัสดีครับผมเฟิร์ส Studio บ้านนอกครับผม ครับก็ตามสัญญาครับผมที่ผมเคยสัญญาไว้ว่าผมเอ่อประมูลตอกคู่นี้ แล้วเพิ่นมีคนประมูลได้แล้วครับผม ผมก็ประมูลได้แต่โดนแล้วล่ะแต่ว่าผมบ่อั่นบ่ทันได้เฮ็ดคลิปซื่อๆผมจั่งใดล่ะว่าง่ายซะมันก็ลืมไปเฮ็ดคลิปอื่นก่อนนะครับ เอาคลิปนี้คือผมสิมาแจกตอกครับผมแจกคู่นี้ครับคู่ในตำนานครับผม ครับมันบ่โฟกัสเนาะกล้องหน้าเนาะก็วิธีการก็คือ คนที่สนใจอยากได้นะครับผมก็คือเพิ่นบอกว่าให้แจกเนาะคนที่เพิ่นประมูลได้เพิ่นบอกว่าให้แจกแล้วก็เอาเงินน่ะไปทำบุญร่วมกันครับผม เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับผมจะไปทำก็คือวันประมาณวันเสาร์นะครับ ผมจะไปเมืองเลยแล้วก็สิไปเอ่อทำบุญอยู่พู้นพร้อมครับก็นี่แหละครับ ผู้ใดอยากมีสิทธิ์นะครับ ให้เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ ลงไว้ในอ่าเอิ้นว่าคอมเมนต์ครับผม ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปนะครับ แล้วผมก็สิโทรไปนะครับ คือผมสิจับฉลากเฮ็ดคลิปจับฉลากอีกเทื่อนึงครับ ตอนแลง ตอนแลงกลับมาสิเฮ็ดคลิปจับฉลากอีกเทื่อนึงก็ก็ให้ฟ้าวๆกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมสิเฮ็ดภายในมื้อเดียวครับ มื้อแลงนี่ผมก็สิเฮ็ดคลิปจับฉลากเลยครับผม ว่าผู้ใดสิได้เป็นผู้โชคดีแล้วผมก็สิโทรโทรตอนนั้นเลยนะครับ ตอนตอนทำคลิปอยู่เลยนะครับผม ครับก็เวลาก็ระยะเวลาก็จากนี้ไปหาอ่าสี่โมงแลงครับผม ประมาณสี่โมงแลงผมสิเฮ็ดคลิปนะฮะอ่ะเดี๋ยวผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ เบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้อยู่นะครับคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมผู้ใดเป็นผู้โชคดี ผมจับฉลากได้เบอร์นั้น ผมจะโทรไปนะครับ แล้วก็คุยกันทางนั้นเลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ